สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ก็ต้องมารบกวนอาจารย์เอก แน่นอนที่สุดอย่างที่บอกว่าทำไมต้องมารบกวน ก็เรื่องของเรื่องคือในความฝันผมอยากใช้ Honda Jet เครื่องบิน Honda Jet แต่คงไปไม่ถึงอ่ะเพราะว่า Honda Jet ก็100 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นเราก็นี่เลยเหมือนกันก็เครื่อง Honda เหมือนกันฮะแต่เป็นเครื่อง Honda GX 690 ก็ผมก็บินได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมาหาความรู้เรื่องของเครื่องยนต์กันนิดนึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาวันนี้เราเลยมาหาผู้ เรื่องมีวิชามากมายและก็ต้องปรึกษาคนนี้ครับอาจารย์เอกครับอาจารย์เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาปรึกษากันหน่อย
ได้ครับได้
วันนี้อยากจะ พออาจารย์เห็นแล้วเครื่องเป็นไงมั่ง
ถ้า ความคิดผมอาจจะต้อง modify ฝาสูบเพิ่มเพื่อจะเรียกรอบ
อือฮึ
แล้วเครื่องนี้ไม่น่าจะฝังชาร์ปมาเราจะต้องฝังชาร์ป
อือฮึ
เพราะว่าเราใช้งานรอบสูงรอบสูงมากและยาวใช้ระยะยาว
โอ้โห
เพราะเราไม่ได้ใช้ในกำลังแล้วเราใช้รอบด้วย
อ่า
ผมจะต้องช่วยเรื่องนั้น
แต่อันดับแรกถ้าผมบินเครื่องเนี้ยคนเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวเบรกแน่ ครับไหว
สบายไหม
สบายครับ
เพราะว่ามัน690 22แรงม้าเนาะ
ใช่ครับคือเขาสองสูบสบายอยู่แล้วครับ
อือฮึ
สูบเดียวยังบินมาแล้ว
ใช่แต่ต้องบอกนิดนึง สองสูบแต่มันดูเล็กมากเลยนะแค่หนึ่งคืบสองคืบเอง
ก็แค่อ่างมันเล็กครับ
อ๋ออ่างมันเล็ก
แต่ข้อเหวี่ยงข้างในเขาใหญ่อยู่
แล้วมันจะทนไหมอ่ะ
ทนครับเป็นเครื่องสำหรับงานหนักอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอย่างที่บอกว่าเรื่องของกาวนา
กำมะนาควรจะถอดเพราะว่าเราใช้คนละงานกับเขา
อ่าฮะกาวนาต้องมีเขาเรียกอะไรล่ะแรงฉุด
นั่นแหละครับ ใช่ครับต้องมีแรงฉุดแรงโหลดถึงจะผลักขึ้นไปใช่ครับ
แรงโหลดเยอะๆ แต่พารามอเตอร์ไม่ค่อยมีโหลด
เดี๋ยวเวลาเรากำเร่งแล้วมันไม่ยอมขึ้นรอบ
อ๋อมันไม่ข้ามแบบ
มันไม่เข้ามันก็จะตึกกึกอยู่งั้นนะเราออกไปเลยดีกว่าแล้วก็จะเร่งเบามือด้วยไม่งั้นจะต้านมืออยู่งั้นนะ
อ๋อ เราแอบดูข้างในได้ไหม
ได้ครับเปิดดูเลยเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเอากำมะนาออกอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเปิดดูได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาออกยังไงแล้วก็จะล็อกคันยังไง
อ่ะฝากอาจารย์ลองรื้อให้ดูหน่อย
ได้ก็เปิดเลยครับแป๊บเดียวไม่ยาก
เฮ้ยโอ้ระดับอาจารย์อยู่แล้วกลัวอะไร
ไม่กลัวครับ
ผมไม่กลัว <laughs> ต้องบอกที่ผมไม่กลัวถ้าเป็นคนอื่นผมอาจจะกลัว
ไม่กลัวครับ ไม่กลัว
ผมอ่ะต้องกลัว อาจารย์ต้องกลัวผมตอนนี้ มารบกวนอยู่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
สำ
สนุกดีครับ
หรับเครื่องยนต์เนี่ยแบบนี้ ถ้าเป็นการใช้งานปกติแบบลงเรือที่คงสบายอยู่แล้วเนาะ
สบายครับ
อย่างนี้บอกแหละว่าสี่จังหวะมันยังไงก็สบายดูแลง่าย
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีหม้อน้ำนี่
ไม่มีแต่เขามี oil cooler
มี oil เนี่ย
มันเป็นเครื่องพัดลมอยู่แล้วครับ
อ่ะฮะ
overhead
นี่ฮะหรือกัน ปื๊ดออกมาให้หมด
จะได้ให้ดูภายในไปด้วยเลยครับ
อ่าฮะ ก็ความชำนาญเนาะไม่เหมือนกัน
น็อตถี่มาก
น็อต ยิบเลยอ่ะ
ใช่ยิบมากครับ ค่อยเดี๋ยวรูดหมดใจเย็นๆ เอาละ ได้ดูครับ
โหนี่ใหม่กิฟมาก
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย
อันนี้เฟอร์ปั๊มน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องอันนี้คือที่จะรื้อคือกำมะนา
ยัง อ๋อแล้วอย่างนี้มันจะแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับพลาสติกเขาไม่ต้องห่วงครับ
อืม
แรงดันปั๊มไม่เยอะมากนะ
อ๋อเหรอ
ไม่เหมือนของรถยนต์ครับไม่เยอะมากเขาแค่ฉีดเลี้ยงข้อเหวี่ยงนิดหน่อย
อือหือ โอ้แต่ข้อลูกเบลเลอร์เลยว่ะ
ใช่ครับข้อใหญ่ครับ
ดูดิ ข้อปากเลยอะ เรื่องการโหลดหนักๆนี่สบายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับสบายครับ
อืม
สบายแต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ฝังชาร์ปมาจริงๆครับเราเห็นก้านคู่ครับจะเห็นอยู่แล้วว่าไม่มีชาร์ป
นี่ไง อ๋อไม่มีชาร์ปเลยนี่
ไม่มีครับ
แต่ว่าถ้าเราจะทำใน step อื่นต่อไปก็คือ
ต้องฝังชาร์ปแน่นอนครับ
ฝังชาร์ปแต่ถ้าใช้ปกติเลย
ก็ใช้ปกติก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นฮะ
เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันจะดีกว่ารุ่นอื่นเพราะว่าเขามีปั๊มน้ำมันเครื่องมาให้
อ๋อ
ถึงจะไม่มีชาร์ปมันก็จะเบรกยาก
อ๋อก็มันพ่นใส่เลยเนี่ย
ใช่พ่นใส่ที่ข้อเหวี่ยงเลย
นี่ไงตัวอ๋อดูดแล้วมันพ่นอ๋อ
ดูดขึ้นมาแล้วผ่านกรองแล้วก็จะมาพ่นออกรูนี้
อ๋อแล้วก็พ่นใส่เลย
แล้วเดี๋ยวเขาจะพ่นมาที่ข้อเหวี่ยง เนี่ยรูแกนก่อนเพราะเครื่องรุ่นนี้ไม่มีลูกปืนนะครับเป็นเครื่องงานหนัก
อืม อ่ะฮะ อ๋อ
หัวท้ายไม่มีลูกปืนเขาจะวิ่งกระอ่างเลย
เพราะฉะนั้นก็แข็งแรงถ้าใช้งานปกติเลยนะ
ใช่ครับจะวิ่งเข้าข้อทางนู้นเข้าปลายข้อเหวี่ยงน้ำมันแล้วก็มาฉีดเข้าข้อเหวี่ยงกลางเพื่อเลี้ยงก้าน
อือหือ อือหือ
น้ำมันตรงนี้คือใกล้อยู่แล้วใกล้เขาก็สั่งฉีดตรงนี้ที่เดียว
อันนี้คือเครื่องใหม่เป๊ะเลยนะเนี่ย
ใหม่ครับใหม่แกะกล่องครับ
แกะกล่อง
เจแปนนะครับ
made in ยังไงญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นปะ
ใช่ครับญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นครับงานละเอียดเรียบร้อยมาก
อ่าฮะ
มาตรฐานครับ
ความรู้สึกเหมือนกับทำไมดูเหล็กญี่ปุ่นมันดูแปลกๆมันดูเนอะ
เหล็กก็สวยมากครับ
เออเนอะ
เกรดเขาเหวี่ยงนี่คือสวยมากนะเกรดดีมากเลยครับ
อือฮึ เพราะงั้นนี่คือบางทีอย่างที่บอกว่าคือเราอาจจะต้องรื้อชุดนี้ออก
เลยชุดนี้ออกครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะดันขึ้นเงี้ยดันขึ้นเพื่อจะให้ง้างคันตัวนี้ครับ
อ๋อ
เพื่อจะเร่งอย่างที่บอกครับถ้าแรงโหลดเราไม่สูงอ่ะมันก็จะไม่ดันอันนี้เขาก็จะไม่เร่งขึ้นมา
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะไม่เร่งแล้วก็ดันให้คันเร่งมันเร่ง
อ๋อ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาเร่งยังไง
สมมติอันนี้ รื้อเลย โหกองเป็นกอง
<laughs>
นี่ฮะ ใช้งานจริง ใหม่กิฟนะอันนี้ใหม่กิฟเลยนะเครื่อง Honda GX 690นี่ฮะเครื่องอเนกประสงค์จาก Honda นะฮะเรา อยากทำพารามอเตอร์ คือไม่มีเงินซื้อเครื่องบิน150 ล้าน ก็เอาเครื่องยนต์มาก่อนกันแล้วกันเอา ขอมันเป็นโลโก้ Honda ด้วย ยัง <laughs> ไงคุณภาพเครื่อง Honda มันก็โอเคอยู่แล้ว
ก็บินได้ครับนะผมว่าประหยัดด้วยแล้วมลพิษก็น้อย
คนเดียวสบาย อ่า นี่มัน4จังหวะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ต้องดูแลอะไรน้ำมันคงน้ำมันเครื่องปะ
น้ำมันเครื่องครับแค่นั้น นี่ครับ ก็ดันตัวนี้มาเพื่อจะเร่ง ดันมาเพื่อเร่งเพื่อจะเร่งเนี่ยนะครับจะเร่งขึ้น
อืม อ๋อ นี่ใช่ไหม นี่
เขาก็จะดันเบาไว้พอมีรอบโหลดก็จะจากออกเลยนี่ก็เร่งเครื่องขึ้น
อ๋อ
อย่างนี้เราไม่เอาแล้วเราไม่ใช้แล้วนะ
เราต้องถอดทิ้ง
ใช่แล้วถอดทิ้งแล้วก็สปริงนี้ออก
โอ้ลื้อกันเห็นเห็นเลย
เราขอยืมสปริงของตัวหนึ่ง
ยืมไปไหนอ่ะ
ยืมไปเพื่อดึงคันมันกลับ
อ๋อเหรอ
เขาจะมี รูให้เราอยู่แล้ว
อ๋อเขาคิดมาให้พร้อมเลยมั้งเนี่ย
เขาไม่รู้เขาคิดมาให้หรือเปล่านะแต่ผมว่า
อ๋อนี่มีรูอยู่นี่
ใช่ผมไม่มีรูผมก็เลยใส่เขาให้
<laughs> เออดีว่ะ
เดี๋ยวใส่ยากนิดนึง เดี๋ยวเอาคร่าวๆนะ
นี่ อ่าคร่าว
คร่าวๆแล้วก็ง้างกลับมาข้างหลัง มาตรงเนี้ยเขาก็มีรูมาให้อยู่ดีนะ
ๆอ๋อ
ใช่ไหมอันเนี้ย
อ่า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 
เขามีรูมาให้ นี่ก็อาจจะหย่อนหน่อยใช่ไหม
อือฮึ
หย่อนหน่อยผมก็ ขออนุญาตเลยครับ
นี่เราทำกันสดๆเลยนะเนี่ย
ครับ
คนอื่นก็ไปทำตามได้ใช่ไหม
ได้ครับ ขออนุญาตดัดเลยครับ
อ๋อดัดได้ อ๋อ
เอาแค่นี้พอครับ นี่ครับได้แล้วนะ อาจจะดัดเพิ่มนิดนึง เนี่ยก็จะง้างกลับมาดับแล้วครับ
อุ๊ย อ๋อ
เดี๋ยวดัดนิดก็ได้ครับ
มันก็ติดคันเร่งนี้ไหม
นี่ครับ
แล้ว
อันนี้เอาออกครับ
อันนี้ต้องเอาออกเหรอ
ใช่ครับ เราไม่ใช้ชุดกำมะนาเขาแล้วนะ
อ๋อ
เอาออกเลยครับ นาก็ใส่เร่งมาใส่นี่
อ๋อเอาสายเร่งมา
ได้แล้ว ใส่นี่ใส่
อ๋อนี่ไง
ตรงนี้
นี่ไง
มันจะดึงตรงมากกว่านะ
อ๋อนี่เหรอ
ใส่เร่งใส่นี่
อ่าฮะ
นี่ใส่ที่นี่
ก็ร้อยกลับมา
แล้วก็ร้อยกลับมาที่นี่เอาหัวใส่เร่งใส่ที่นี่ได้นะเนี่ยรูนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
มีรูเล็กอยู่รูหนึ่งนะหัวใส่เร่งใส่
ก็คือต้องดึงทางนี้
ดึงนี้
ดึงนี้มา
นะใส่ตามที่ผมทำให้ดีแล้วครับเอาใส่เร่งใส่นี่แล้วก็จับนี่ มานี่อยู่แล้วครับนะ
นี่เหรอ
ใส่เร่งมันมานี่อยู่แล้วครับ ก็จะเร่งมาทางนี้
ที่มันนิดเดียวเองนะ
ใช่ครับนิดเดียวนะแต่ที่กระบูมันไปบานเลย
อ๋อเออใช่ว่ะ เนี่ย ตรงนี้นิดเดียวเองนะ
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้นิดเดียวเองนะลองดูนะ
ที่กระบูไปเยอะ
แต่ดูคาบูนะ โอ้เยอะว่ะ
ก็ modify ให้ง่ายครับก็เอาสปริงเขาก็ใช้
ก็คือเราร้อยนี่ลงมาดึงเลย
ดึงกลับมา ใช่ครับ
อ่ะฮะ
จะเอาหัวอันนี้มาใส่ที่นี่ก็ได้นะหัวเนี้ย
อ่าฮะ
หัวนี้เขามีให้ ได้เหมือนกัน
อืม
เราก็ถอดมาใส่นี่แล้วไม่ถอดเราก็ร้อยเลย
อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไม่ได้ใช้ครับ
แล้วก็หนีบนี่ปุ๊บลงมาร้อยนี่ดึงแว้นแว้นแว้น
ใช่ครับแต่ถ้าเราจะใช้ของเขาเราก็ต้องใส่ของเขาตามระบบเดิมคือเขาก็ใช้คืองานใครงานมันนะ
อ่าฮะ อ่าฮะตอนนี้เราต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหม
ตอนนี้อยากให้น้าไปบินอย่างนี้ก่อนใช่ไหมแล้วดูซิว่าพอใจน้าไหมว่ารอบสูงพอไหม
อือฮึ
ถ้าสูงไม่พอก็คือ ทำเราฝั่งชาร์จเนี่ยจะได้รอบสูงขึ้นมาแน่ๆเลยแล้วเครื่องนี่จะเร่งลื่นกว่าเก่าเยอะเลย
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีความร้อนเราก็จะมั่นใจตอนบินด้วยแล้วก็
อืม
เอารอบให้สูงอีกคือเรา ไล่ซีซีที่ฝาเลย
อืม
ลดเบ้าลงเอารอบให้สูงเพราะว่าเขาทำมาให้เนี่ยเขาทิ้งกำลังไว้ให้เยอะแต่เขาไม่ได้ทำรอบให้เรา
อืม อือฮึ เอาตรงๆนะถ้าพูดตามหลักเลยคือเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีรอบที่ไม่ได้สูง
ครับ
แต่ด้วยความเป็นพารามอเตอร์เองเราอยากใช้รอบประมาณสัก4,000
ได้
ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะแล้ว4,000เพราะว่ารอบของใบพัดที่เราใช้อยู่มันจะได้ไม่ พอดีกันกับ match เรื่องของการทดมูเล่เฟือง มูเล่ของสายพานใบพัดเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้น ถามว่ามันบินได้ไหมเดี๋ยวรู้กันแต่อย่างที่อาจารย์เอกบอกว่า เหลือ ผมว่ามันเหลือนะ
เหลือ
เหลือแล้วตัวมันเล็กด้วย
เรา modify เรียกรอบมากไม่ได้หรอกนะ
อือฮึ
เดี๋ยวไปสู้ใบพัดลมนะใหญ่ๆไม่ไหว
อืม
เราต้องเอาให้สู้ใบใหญ่ไหวใบกว้างไหวแล้วยัง
อันนี้ก็จะ torque เยอะ
ให้มีรอบด้วย
มีรอบด้วย
ถ้าเราจะ modify เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเป็น modify การเรียกรอบ เดี๋ยวเพื่อรอบเยอะใบจากเหมือนใบจากเรือก็จะเล็กลง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นอย่างนี้ครับเราต้องให้ได้ทั้งสองอย่าง
แล้วอย่างนี้เรือทำเหมือนกันไหม
เรือนี่เขาจะเล่นเอารอบอย่างเดียวเลยครับ
เอารอบอย่างเดียว
เอารอบอย่างเดียวครับเพราะ
งี้ก็ต้องไปฝัง
ฝัง
ส่วนใหญ่มีฝังตลอด
ตลอดครับจะเป็นสูบเดียวหรือสองสูบถ้าเป็นสไตล์เครื่องแบบนี้ต้องฝังตลอดครับ
อือฮึ
เพราะเขาไม่มีชาร์ปมาให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ของเรามันเร่งรอบแบบสูงสุดแบบง้างสุดคันเร่งแล้วเราไม่ผ่อนกันเลย
อ่าฮะแล้วอย่างน้ำมันเครื่องเราใช้ตัวเบอร์ไหนก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับและคือของเบนซินปกติได้เลยรถเบนซินนะครับ
เดี๋ยวถ้าผมเอาน้ำมันเครื่องซิ่งมาใส่จะได้ไหม
โหยิ่งแจ๋วเลย
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ลดอุณหภูมิได้เยอะเลยยิ่งดียิ่งลดยิ่งดีเพราะนี่เครื่องชาร์ป
อ๋อเหรอ
ครับคือเขาเปลี่ยนเป็นชาร์ปอะเครื่องชาร์ปไม่ใช่ข้อลูกปืนอะ
อ่า
เราเอาน้ำมันเครื่องที่ ลดอุณหภูมิในห้องเครื่องได้มาใส่จะดีมาก
อืมอันนี้ก็ต้องประมาณ2 ลิตรครึ่ง
ประมาณนี้ครับประมาณ2 ลิตรครึ่ง
นี่ไงฮะนี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากอาจารย์ประกอบกับแล้วเราก็
ได้ ลองเดิมๆดูก่อน
ลองเดิมๆก่อนเพราะเราต้องเอาส่งไปทำท่อ จะเป็นท่อคู่ลงมาปุ๊บ แล้วก็ชุด มูเล่
ใช่
ชุดเกียร์สายพาน ซึ่งต้องไปส่งกัด แล้วก็ต้องทำแปลนด้วย แต่ดู material มันแข็งแรงมากเลยนะ
แข็งแรงครับให้ดูอีกอย่างคือเครื่องน่าใช้มากดูชุดกระเดื่องบนครับ
ทำไมอ่ะ
สวย
สวย
สวยผมดูใน เว็บมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เปิดดูเรามาเปิดดูพร้อมนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
สวยสวยคันกระทุ้งก็สวย เนี่ยครับนะ
ดีไหมอย่างนี้
โหสวยนะคือบอกตรงๆว่าสวยและมาตรฐานมาก อันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยด้วยคันกระทุ้ง
อย่างนี้ถือว่าแข็งแรงเลยนะ
แข็งแรงครับอันนี้แข็งแรงมาก จริงครับนะอันนี้สวยจริง
ว้าว
กิฟล็อกก็จะเป็นเรซซิ่งแล้วในนี้
อืม
สวยครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหมอย่างนี้
เยี่ยมเลยครับ
แล้ว
ผมคิดว่าเป็นลูกถ้วยกระทุ้งเนี่ย
อืม
แบบรถยนต์
ชุดไฟ
ยังไงก็เดาๆกันยังไม่ได้รื้อดู
อ่าฮะแต่พอไปดูอย่างนี้ก็โอ้โหอุ่นใจนะ
ใช่ครับอย่างเงี้ยคือเราจะขึ้นอยู่บนฟ้าเรามั่นใจอ่ะเห็นของอ่ะ
อือฮึ อากาศ
มีปั๊มน้ำมันมาให้เรียบร้อย
อ๋อนี่ไงปั๊ม
ใช่ครับ ก็ถ้าเรือเนี่ยเขายกทิ้งแล้วนะเนี่ย
แล้ว อือฮึ
แล้วก็ทำคอกระบูใหม่ใส่กระบูสองลูกคู่
อ๋อแต่เราอย่างนี้อยู่ไง
โอ้โหอย่างนี้เราขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวนกพิราบเข้าไปในกระบู <laughs> เราขึ้นข้างบน
<laughs> บินไม่อยู่หวับเข้าไปเฮ้ยทำไมเครื่องดับวะหัวไปอยู่ข้างในแต่เรามีกอง
เนี่ยแหละ ใช่ครับ
มีชุดกอง
มีกองคืองานเรียบร้อยอะนะไปบินงานแบบ
อ่าฮะ
มีคนดูๆเยอะๆเราต้องทำงานให้เรียบร้อยก่อน
และที่สำคัญสี่จังหวะมันเงียบ
ใช่ครับ
ผมชอบตรงที่สี่จังหวะแล้วมันเงียบนี่แหละ
ใช่ครับแล้วคือพารามอเตอร์นะราคาจะจับต้องได้ไง
เออ
ผมไม่ไหวซื้อเมืองนอกนะเราพัฒนาเราตรงนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นผมอยากจะทำพารามอเตอร์ที่คนอยากบินสองสูบ แล้วมันทนั้นง่าย
ใช่ครับ
อันนี้ดูแลง่ายไหม
ดูแลง่ายครับ อะไหล่ก็ไม่แพงนะครับ
อืม
คือเครื่องตลาดเครื่องเกษตรปกติเลยครับนะแต่มันคือก็เกษตรถ้าพูดถึงก็ระดับ
อือฮึ
A หน่อย
อืม
คนคือคนมีระดับนิดนึงเขาจะใช้
อ่าฮะ
แล้วก็คือแบบมั่นใจได้อะ
ความเสถียรแน่นอน
ใช่ครับไม่ใช่เกษตรแบบจ๋าๆเลยคือเกษตรระดับนิดนึงอ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเครื่องอเนกประสงค์เมืองนอกเขาก็ใช้กันนะ
นี่อันนี้ใช่ครับ
เมืองนอกใช้เมืองนอกหรือว่าที่ผมเห็นนะหลายๆประเทศที่เขาใช้ไอ้เครื่องอเนกประสงค์ของ Honda ตัว GX 690เนี่ยที่ผมไป search ดูหาข้อมูลมาเนี่ยเฮ้ยมันโมได้เยอะมาก
ใช่โมได้เยอะครับ
รถคาร์รถ UTV มันเอาไปใส่แหลกกันเลย
อยู่กันเรือชายเลนชายทะเลตรงเนี้ยทางเมืองนอกครับ
ใช่เพราะฉะนั้นแรงบิดไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ
เหลือละเพราะฉะนั้นสิ่งที่
เหลือ
อย่างเดียวคือเราต้องมีจินตนาการที่จะสร้างมันขึ้นมา
ใช่ว่าเราจะไปชนกับอะไรงานที่เราจะใช้เราต้องการรอบขนาดไหนอย่างเงี้ย
อ่า เพราะฉะนั้นบอกเลยฮะ ไม่ต้องมีเงิน150 ล้านซื้อ Honda Jet แล้วผมจะซื้อนี่เอาแค่เครื่อง
อันนี้ก็พอ
<laughs> พอ
อันนี้ก็พอครับ
เราก็ ไม่ต้องอะไรมากฮะนี่เลย เครื่อง Honda เหมือนกันนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่เหลือตอนนี้เราจะทำอะไรมั่งอาจารย์
ให้ก็คือเอากำมะนาออกให้น้าก่อนใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ให้น้าไปทดสอบเดิมๆดูก่อน
อือฮึ
เราจะได้มีข้อมูลว่าเดิมๆมันเป็นยังไง
อือฮึแล้วพัดลมอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปโม ฮะ
พัดลมมันต้องออกไหม
ไม่ต้องครับดีแล้วครับ น้าคิดว่าขึ้นข้างบนมันเย็นไหม
มี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
น้าเอาพัดลมออกเหรอ
แต่ถ้ามีก็ดีนะ
มีก็ดีครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะเดี๋ยวเกิดจะบินหน้าร้อนก็ยังสบายหน่อย
เออ โหแต่พัดลมมันดูใหญ่
พัดลมเขาดูถี่ครับแต่เขาก็มาใบไม่ใหญ่ครับรุ่นเนี้ยพัดลมแบบเนี้ยมันจะไม่อื้อเครื่องไม่ตักอากาศมาก ไม่เหมือนเป็นรุ่นใบใหญ่ของเครื่องสูบเดียวอันนั้นหนักแรง
อ๋อ อือฮึ หนักแรงใช่ไหม
ใช่อันนี้จะไม่หนักแรงมากนะ
เนี่ยใครสนใจก็ลองไปทำตามผมได้นะกับ Honda GX 690 บอกเลยว่า Modify เนี่ย ไปกันได้เยอะแต่ตอนนี้เราจะทำแค่เรื่องของตัดกาวนาทิ้ง
ใช่ให้เร่งได้คล่องมือก่อน
เร่งให้คล่องมือแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของท่อไอเสียเครื่องยนต์อันนี้เราก็มีอีกนิดนึงนี่อะไรโช้ค
โช
อ๋อนี่ไงโช้ค
คเขาต่อคันไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้
อ๋อ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ครับ
อันนี้เรา start on off บิดเอาสตาร์ท
สตาร์ท
นี่อะไรเนี่ยอ๋อมีชั่วโมงด้วย
ใช่ครับ ชั่วโมงก็คือให้น้าดู ว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือจะ overhaul อะไรตอนไหน
อ๋อ ถ้ารถยนต์เหรอผมไม่รู้
ตอนนั้นต้องเฉลี่ยออกมาครับ
ก็ตีไว้สัก100 ชั่วโมงแต่จริงๆผมว่า50
นั่นแหละครับ 5,000
ชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
ก็ได้ครับ
เอาชัวร์ๆคือ50 ชั่วโมง
ครับผมแต่อันนี้มันมากกว่านั้นก็ได้เพราะว่ามีกรอง
อ๋อ
น้ำมันเครื่อง
อ๋อโอเค
ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นอยู่แล้ว
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ครับค่อนข้างคือค่อนข้างมาตรฐานถ้าสำหรับงานที่น้าจะไปใช้มาตรฐานแล้วครับ
อืมแล้วของอาจารย์เอกมีอะไรเล่นบ้างไหมตอนนี้
โอ้เยอะนะผมทำเยอะ
อะไรอีกอะ
ผมทำสารพัดนะดู
นี่อะไรอีกเนี่ย
เตรียมแคมไว้ใหม่สำหรับลูกอันนี้ลูก92ชัก76
ลูก92
ครับชัก 76 ก้านนอกก็เตรียมไว้
โอ้ยชัก
สำหรับงานใช้วิ่งสนามเถื่อนนะ
อ๋อ
เนี่ยแหละครับแล้วก็เตรียม camshaft ไว้เพื่อจะทำเครื่องขึ้นอีก
อืม
3 ถึง 4ตัวนะ
โห3 ถึง 4ตัว
ไอตัวนี้ก็รอวิ่งแล้วครับนะ
นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วอยู่ในรังนั้นก็รอเพื่อจะไปทำร่องยาง
โอ้โห
คือเราไม่ได้แข่งแต่ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะ ออกไปกวนเขาแต่เราก็ไม่แข่งแล้วก็ไปสนุก
<laughs> เราไปสนุก
ครับไปแข่งมากไม่ได้
พูด ง่ายๆว่าวงการเรือตอนนี้ก็หลายอย่างอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเลย
เยอะครับ
งั้นเราก็ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวครับจะเล่นอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับ
ทีนี้บางคนอาจบอกว่าเล่นเรือเปลืองแพง เดี๋ยวนี้จับต้องได้ละ
โอ้ย จับต้องได้ครับผมว่ารถเยอะกว่า รถเปลืองกว่า
ฮะ รถเปลืองกว่าอีกเหรอ
รถเปลืองกว่า
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเครื่องลองระเบิดตูมเท่าไหร่แล้ว
จริงนะมันก็จริงอ่ะระเบิดง่ายกว่า
จริงครับอันนี้มันสูบเดียวนะ
อืม
ของน้าสองสูบแล้วอะไรเราใช้เครื่องเกษตรเล่นไม่เท่าไหร่หรอกครับ
เออ พูดง่ายๆว่าก็ สนุก
ใช่ครับ
ไม่แพง
ไม่แพงครับสนุกก็ไม่แพง
ถ้าเป็นรถคงรถแข่งเยอะๆก็โอ้โหหลัก
บางชิ้นต้องสั่งนอก
ใช่
อันนี้อะไรในบ้านเรามีหมดอย่าง part ฮอนด้านะคือมีอยู่แล้ว
อือฮึ
ในบ้านเราก็คือนี่เครื่องเกษตร
ถูกต้อง
เล่นหันมาเล่นเครื่องอย่างนี้มันจับต้องง่ายครับเด็กๆวัยรุ่นก็ยังเล่นได้
อือฮึ ถูก
แล้วก็ไม่สลับซับซ้อนไม่ต้องจูนกล่องไม่ต้องไปวาง map หัวฉีดไม่มี
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นเครื่องคาบูปกติ
แล้วก็เสื้อของ Honda เนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรทน
ครับทนมากครับงานเขาดีมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ Honda วันนี้มาหาอาจารย์เอกแล้วอาจารย์เอกก็บอกว่า เดิมๆไปก่อนแค่เอากวนาออกแล้วก็
เดิมๆก่อน
นิดหน่อย
เราต้องการให้น้าไปเดิมๆก่อนเพราะว่ามีน้าคนเดียวที่จะเอาเครื่องเนี้ยขึ้นพารามอเตอร์ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเดิมๆเป็นยังไง
<laughs> เรือมีไหม
เรือเขามีใช้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าพารามอเตอร์เนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมว่าได้ข่าวว่ามีคนเอาขึ้นพาราเหมือนกันนะ
ขึ้นพาราม แน่ใจหรือว่าตัวเนี้ย
690เหรอ
ผมเห็นเขาเอาเครื่องจีนหรืออะไรเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า
ไม่มีคนเคยบอกว่านะผมใช้อยู่เฮ้
เหรอถ้าขึ้นบินเนี่ยนะ
ย เออ
ผมไม่รู้จักนักบินท่านารู้จักผมรู้จักนักบินคือน้าคนเดียว
ถ้าใครรู้จักทักหาผมทีเผื่อผมจะหา
ข้อมูล
ข้อมูลนิดนึง
แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
เพราะว่าผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องและผมก็ไม่ได้เป็นโปรอะไรมากมายแต่ผมมีโปรอย่างนี้ผมเลยอุ่นใจ
ที่ยังไม่ทำ modify เลยก็เพราะเรื่องนี้เพราะ เรา
<laughs> เดี๋ยวต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วถึงมาถึงอาจารย์เอก
ใช่
A&Sport เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือวันนี้เรามาถึงมือผู้เชี่ยวชาญละ อาจารย์เอกบอกว่าเดี๋ยวใช้ไปก่อน
ใช้ก่อนลองก่อน
ลองก่อนพอยังไงไม่พอมือหรือยังซิ่งไม่พอเรามา
ค่อยมา
modify กันนะ
modify ไม่ยากแต่ต้องการรู้ของเดิมว่าเขาให้เรามาได้ขนาดไหน
เพราะฉะนั้นฝากติดตามไปด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผม ครับ
สวัสดีครับอาจารย์